ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ จะเรียกว่าไร่ ที่มีชื่อไหมครับเจ๊
ไร่ ไร่รัชตะสุวิโรจน์
โอ้เป็นนามสกุลของ
ใช่ค่ะ
คุณนายเลยนะครับเนาะผมขออนุญาตเรียกคุณนายนะครับเราอยู่กับท่านคุณนาย ผมเรียกแต่เจลานะชื่อเต็มของคุณนายชื่ออะไรนี่
ค่ะ สุวลี
คุณนายสุวรีครับผม
ใช่
รัชตะสุวิโรจน์
ใช่ค่ะสุวลีรัชตะสุวิโรจน์
ครับ ครับผมท่านก็เป็นท่าน คุณนายนายกสมาคม ไร่อ้อยที่ราบสูงจังหวัดเลยครับ
ไม่ต้องเรียกคุณนายก็ได้อายอาย
ครับ ผมขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ท่านก็เป็นประธานสถาบันอ้อยภาคอีสาน ครับดูจากตำแหน่งนะครับ ครับวันนี้เราก็นี่แหละครับอยู่ที่ ไร่อ้อยของรัชตะสุวิโรจน์เนาะไร่ของท่านนะครับผมก็มีอ้อยอันนี้เป็นอ้อยตอแรก
ค่ะ
สูง มากๆเลยครับ พันธุ์อะไรนะครับผม
คอนเออกำแพงแสนค่ะ
พันธุ์กำแพงแสน มันเหมือนกับเป็นชื่อของอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครปฐมอะ
เป็นจังหวัดเลย
พอเป็นจังหวัด <laughs> ครับผม
คนที่ทำพันธุ์ก็อยู่กำแพงแสนเดี๋ยวนี้เกษียณแล้ว
ครับ กำแพงแสน อ๋อ
เป็นอาจารย์
ครับ
เขาเป็นคนเพาะพันธุ์
โอ้พันธุ์นี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอ้อยเราจะปลูกได้ทุกพันธุ์ใช่ไหมครับมันต้องขึ้นอยู่กับ
ดิน
ดินด้วย
ดินสภาพดินแล้วก็
อืม
พันธุ์อ้อย พันธุ์อ้อยแต่ละพันธุ์น่ะจะเหมาะกับดินอะไรเขาจะมีบ่งบอกเลย
ครับ
เพราะว่าการที่เราจะเอาพันธุ์อ่ะ
อืม
พันธุ์นั้นมาปลูกกับดินอย่างเงี้ย
ครับผม
มัน
ขออนุญาต
จะไม่ได้ตลอด
ครับผม
พันธุ์อ้อยน่ะมันจะต้องเหมาะกับสภาพดินเสมอ
ครับ
เราต้องดูพันธุ์อ้อยด้วยว่าพันธุ์อ้อยนี้ถูกกับดินอะไรดินเหนียวดินร่วนหรือดินทราย
ครับ
มันจะมีของมันโดยตรงเลยเพราะว่า แต่ละพันธุ์น่ะการทนแรงก็ไม่เหมือนกันการทนการเหยียบย่ำก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสภาพดินอ่ะสำคัญเป็นหลักเลย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอ้อยพันธุ์อ้อยดีทุกพันธุ์แต่มันขึ้นอยู่กับที่เราจะเอาไปปลูกตรงไหน ให้มันงามแค่นั้นเอง
นั่น แต่ว่าดินที่เราจะมาปลูกเราต้องมาดูดินของเราก่อนว่าเป็นดินประเภทไหน
ใช่ค่ะ เป็นดินยังไง
ครับ
สภาพดินยังไงควรจะเอาพันธุ์อะไรมาปลูก
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
หลายพันธุ์มากเอามาลง
ครับ
แต่สุดท้ายก็จบที่พันธุ์นี้
อ๋อเคยลองหลายหลายพันธุ์แล้วเหรอครับ
ใครเคยลองหลายพันธุ์
อ๋อ
คือบางครั้งเราคิดว่าพันธุ์เนี้ยดีน้ำหนักดีอะไรดีๆไปหมดแต่ไม่ถูกกับดินก็จบเลยแต่นี้นะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยพันธุ์อ้อยดีไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ครับ อื ม ครับ
แต่ พันธุ์อ้อยที่มันตรงกับสภาพดินมันจะช่วยเราได้
ครับ
นอกนั้นมันจะไม่ตอบโจทย์เรา ค่ะมันต้องดูพันธุ์ที่มันเหมาะสมกับสภาพดินเป็นหลัก
แสดงว่า ครับ อันนี้เราลองไปหลายหลายพันธุ์แล้วใช่ไหมครับ
ลองไปหลายพันธุ์ พันธุ์ที่ดีที่สุดหนักที่สุด
อืม ครับ
เกิดดีอะไรดีแต่สุดท้าย
ครับ
มันเหมาะกับดินเราไหมแค่นั้นเองการเลือกพันธุ์อ้อยเนี่ยสำคัญมาก
อื ม ครับผม
สำคัญที่สุดเลยกับการปลูก ปลูกนี่ปลูกยังไงก็ได้เขาถึงได้ว่าทำอ้อยบางทีก็ทำยากบางทีก็ดูเหมือนยากบางทีก็ดูเหมือนง่ายมันขึ้นอยู่กับจังหวะการปลูกฝนฟ้าอากาศการให้น้ำการบำรุงตอแล้วก็การ
ครับ อืม
ดูแลมัน ดูแลมันเป็นขั้นเป็นตอนไปวัชพืชมีไหมถ้ากำจัดวัชพืชได้อ้อยพันธุ์ไหนก็งามค่ะ
อืมอืม มันตัวแย่งอาหารใช่ไหมครับ
แล้วก็ ตัวแย่งอาหาร้
โอ
ก็ต่อให้อ้อยพันธุ์ดีขนาดไหนหญ้ารุมเต็มก็ไม่งาม
อืมฮึ ครับ
ต่อให้พันธุ์อะไรก็ช่างถ้าไม่มีหญ้าเลยเนี่ยรับรองงามเลยขอให้ใส่ปุ๋ยให้ทันขึ้นน้ำให้ทันแค่นั้นพอ
ครับ อื
น้ำหนักอ้อยก็จะดีผลตอบแทนก็จะได้สูงด้วยค่ะ
ม ครับ
ผลตอบแทนของอ้อยจะอยู่ตรงนั้นเองหนึ่งน้ำสองให้ปุ๋ยสามวัชพืช
ให้ปุ๋ย ครับ
ต้องกำจัดให้มันได้ สามตัวเนี้ยหลักๆเลย
หลักๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหลักๆเลย
พันธุ์อ้อยกับดินให้มันเหมาะ
ค่ะ
ถ้าดินแปลวพันธุ์ไหนมาแต่ว่าดินไม่ถูกกับ พันธุ์ของอ้อยก็ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่โตไม่อะไร
ไม่ได้ ใช่ค่ะ เราเอาพันธุ์อ้อยที่ไปปลูกดินเหนียวมาปลูกดินทรายไม่โตเลยเราแต่พันธุ์อ้อยที่เราไปปลูกดินทรายไปปลูกดินดียิ่งงามค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับอืมอืมอืม
ค่ะแต่ว่าพันธุ์อ้อยที่มัน สภาพดินไม่ดีเนี่ยมันจะมีจำกัดพันธุ์ของมันอยู่ว่าจะต้องเอาอันนี้มาปลูกนะมันถึงจะงาม
ครับผม ครับผม
นะแต่ถ้าดินเหนียวดินร่วนดินดีอยู่แล้วนะเอาไปเลยพันธุ์อะไรก็ได้
ครับผม
แต่สภาพดินเนี้ยที่มันเป็นดินลูกรังดินทรายเอยอะไรเอย
ครับ นี่เขาเรียก
มันต้องเลือกพันธุ์นิดนึง
ครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับเจครับไอเป็น
ดินลูกรัง
ดินลูกรังเนาะ เป็นดินลูกรัง ดินนี้ก็เหมาะกับพันธุ์กำแพงแสน
ใช่ค่ะคิดว่าเหมาะกับพันธุ์กำแพงแสนปลูกมา
ครับ
ขยายพันธุ์มา5 ปีแล้วค่ะ
ครับผมอืม
อันนี้ก็คือว่า แปลงนี้เพิ่งปลูกตอนแรกแต่ว่าแปลงอื่นๆน่ะลองมาเรียบร้อยแล้วก็เลยได้ขยายมาเรื่อยๆเกือบจะเต็มพื้นที่แล้ว400
ครับ
ไร่ตรงนี้ค่ะ
ครับผมทั้งหมด400ไร่นะครับเนาะ
ค่ะที่ดินแบบเนี้ยจะ 400 ไร่
วิวทิว ครับ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก แล้วนี่เป็น เราไม่ได้เอาไว้พันใช่ไหมครับเราจะต้องตัดใช่ไหมครับเนี่ย
ที่เอาไว้พันเก็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่อันนี้คือส่วนที่จะต้องตัด
อ๋อนี่คือจะต้องตัด ให้ทันภายในระยะเวลาที่เราจะปิดหีบ
ที่โรงงานกำหนด
ครับผม ถ้าเกิดไม่ทันภายในแถวนี้เราก็ต้องไปที่อื่นที่เขาเปิดใช่ไหมครับผม
ที่อื่นที
อืม่ที่เขาขยายให้
โรงงานเขาให้รองรับ
ครับ
โรงงานที่เกลือเขารองรับอย่างของเราเครือมิตรผลอาจจะต้องไปลงที่
ครับ อืม ภูเขียวเหรอ
เกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์
ภูเขียวก็จะปิดเหมือนกันค่ะเกษตรสมบูรณ์เขาจะคอยรองรับ
โอ้ ครับแต่รองรับไม่เห็นว่าไม่เกิน10 วัน20 วันประมาณนี้
ก็ประมาณนั้นเพราะอ้อยก็จะหมดเหมือนกันนะคะ
อืม ครับยิ่งตอนนี้อ้อยมันเผาเขาเรียกว่าเผาใบเผาอะไรไม่ได้เนี่ย
เผาไม่ได้การตัดก็เลยยาก
ครับ อืม
เกษตรกรก็เลยจะลำบากในการ
ครับ
เก็บเกี่ยวนิดนึงอาจจะ เวลาในการเก็บเกี่ยวอาจจะมีน้อย
ครับ
มันก็ต้องเร่งรีบกันหน่อยนะคะ
ครับผม
ทำ ทำเกี่ยวกับพวกนี้หนึ่งถ้าฝนไม่มากวนสองการตัดถึงเราจะตัดสดแต่ตัดได้ตลอดสม่ำเสมอมันก็ดีแต่ถ้าฝนฟ้ามาก็เป็นความโชคร้ายของเกษตรกรนิดนึงอะค่ะ
โอ้เนี่ยเนาะอย่างเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝนตกลงมาเครื่องจักรเครื่องกลเราเข้าไม่ได้เลยดินมัน
คนก็ไม่ได้
คนก็ไม่โอ
คนก็ตัดไม่ได้ตัดแล้วก็เก็บเกี่ยวไม่ได้ก็แช่อยู่อย่างนั้นก็เดี๋ยว
้ คนก็ตัดไม่ได้เลย ครับ อืมเสียหายอีก
ขึ้นเสียหายมา
โอ้ผมเข้าใจเลยเวลาผมอ่านพยากรณ์อากาศที่บอกว่าให้ดูแลผลผลิตทางการเกษตรที่อาจจะเกิดความเสียหาย
อ้อยแห้งอ้อยอะไร ใช่ค่ะ
ตกมาจากตรงนี้นะครับเนาะที่ฝนมันตกพายุเข้าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งอากาศแบบนี้เห็นว่ามันจะมีพายุเข้ามาอีกเนี่ย เออก็ยังเป็นห่วงเกษตรกรเนาะ ครับ
เกษตรกรเนี่ยเสี่ยงตลอดหนึ่ง
อืม
ปลูกมาก็เสี่ยงเสี่ยงกับฤดูฝนฤดูฟ้าฝนดีไหมอะไรดีไหมถ้าปีไหนแล้งแห้งแล้งเกษตรกรนี่อยู่ไม่ได้เลยทุกคนขาดทุนหมดเลย
ครับ ครับ อื
ถึงได้ว่าบางครั้งอ่ะ
ม
เกษตรกรไม่ใช่ว่าจะสบายทุกคนไม่ว่าจะโชคดีทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอาชีพที่แบบ มันจะสบายเห็น
ครับ สวัสดีครับพี่
มีนั่นเห็นมีนั่นมีนี่น่ะบางทีมันก็ไม่ได้สบายเลยลำบากมากเลยพูดถึงนะถ้าเป็นเกษตรกรถ้ามาอยู่กับชีวิตเกษตรกรแล้วจะรู้
ครับ อืม ครับ
ทุกอย่างเกี่ยวกับฝนฟ้าหมด ตัดอีกก็ต้องมาลุ้นฝนฟ้าอีกว่าถ้าฝนมาแล้วเราจะโอเคไหมถ้าฝนไม่มาก็โชคดีไป
ครับผม อืม ครับ
ตัดได้ราบรื่นตลอดแล้วถ้าฝนไม่มาเนี่ย
อืม
เราก็โชคร้ายไปหน่อย ทำอะไรก็ไม่ได้เลย
ครับ
ขาดทุนไปหมดเลยค่ะ
โอ้มันคือพูดง่ายว่าคนอื่นที่เขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าคนที่ทำอ้อยเป็นเกษตรกร
ถึงได้ว่า
ที่ทำหรือว่าผู้ประกอบการที่ทำอ้อยเนี่ยจะได้กำไรมากมายมหาศาลนี่จริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะหลายปัจจัยมากเลยฝนฟ้าเนี่ยเป็นตัวหลักเลย
ครับ อืม ครับ
ก็เอาง่ายๆปีไหนน้ำท่วมข้าวใช่ไหมคะเขาก็มีผลเหมือนกัน
อืม ครับครับ โอ้
อืม
เหมือนกับตัวนี้
ปีไหนปลูกมันไม่ได้ฝนมันแล้งแล้งทั้งปีไม่มีฝนมารองรับ
ครับ
อันนั้นเขาก็แย่เหมือนกัน เพราะว่าพวกนี้เป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงประชากรประเทศไทยหมดเลย
อืม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเอยมันสำปะหลังแล้วก็อ้อยเอยมันก็เป็นพืชที่แบบว่าเราต้องดูแลกันทั้งประเทศเลยอะค่ะ
ครับ อืม ครับ ก็แล้วทีนี้เกษตรกรที่เขา คือบางคนก็เห็นว่าราคาอ้อยดีหันมาปลูกอ้อยเยอะแยะเนี่ย หมายถึงว่าเขาจะวางแผนยังไงครับคือปลูกไปปีแรกแล้วก็ต้องปีสองปีสามปีสี่ไป
ค่ะเขาก็ต้องดูแลตลอดครบ 4 ปีเลย
ครับ อืม
มันถึงจะได้มันถึงจะได้ถึงจะอยู่ทุนเราเพราะว่าการลงทุนอ่ะมันสูง
ครับ ครับ
ทั้งไถเอยอะไรเอยพันอ้อยเอยไหนจะแรงงานไหนจะยาไหนจะปุ๋ยว่า เราต้องลงไปกับดินเลยพอลงไปปุ๊บเราก็ต้องเก็บเกี่ยวให้มันได้ให้มันครบได้4
อืม ครับ ครับ
ปี4 ปีเนี่ยถือว่าเราอยู่ได้เลยแต่ถ้าทำได้แค่ปี2 ปีแล้วมาแล้งแล้วตอตายหมดนั่นก็คือว่าจบเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ต้องมาเริ่มใหม่
เราต้องมาเริ่มใหม่อีก
เกษตรกรหลายคนที่เป็นหนี้เป็นสินหรืออะไรอะไรน่ะนั่นแหละก็เพราะว่าการลงทุนการทำไม่มีแหล่งน้ำแล้วก็
ครับ อืมอืมอืม
เวลาแล้งมาไม่มีตัวช่วยมันให้อ้อยมันเจริญเติบโตได้เพราะฉะนั้นเวลาปลูกอ้อยอ่ะก็เลือกพื้นที่ที่มันมีน้ำแต่การลงทุนก็ต้องสูงหนึ่งขุดเจาะ
ครับ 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 อืม
บาดาลขุดสระไว้รองรับน้ำอันนั้นก็เป็นการต้นทุนของชาวไร่เหมือนกัน
ครับผม
เกษตรกรเหมือนกันทำอะไรมันก็ใช้ต้นทุนไปหมด
ครับใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่าจะ success ไปหมดทุกอย่าง
อืมไม่เราจะมองแต่ผลกำไรอย่างเดียวเนาะมันต้องมีต้นทุนที่มาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าอ้อยตอคือกำไรนี่ก็คือปีแรกมันอาจจะเป็นทุนทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ทุนทั้งหมด
แต่ปีที่สองที่สามก็จะเป็นเรื่องของกำไรที่จะได้ปีสามปีสี่
กำไรก็ปีที่สองก็อาจจะน้อยลงหน่อยปีที่สามอาจจะได้เยอะปีที่สี่นี่ก็คือกำไร
ครับ ครับผมแต่
ค่ะไหนจะค่าเช่าถ้าเกิดหนึ่งเขามีค่าเช่าที่ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ปีหนึ่งปีสองเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรปีสามนี่ก็เริ่มได้คืนปีสี่ก็นี่แหละถึงจะเป็น
อืม
กำไรเรา
อืม
เขาก็ถึงได้ว่าทำมาให้ได้ครบ4 ปี
ครับ
มันก็จะได้คืนทุนเราเลย
ปีห้าปีหกมีถึงไหมฮะ
มีค่ะ เขาขึ้นน้ำตลอด
อ๋อเหรอ
เคยมีอยู่แต่ตัดไปแล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นปีหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมอืม
อันนี้ปีหนึ่งหมดเลย ปีหนึ่งนี่จะมาตัดทีหลังเพราะว่าความหวานมันไม่ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นช่วงแรกเลยเราจะตัดอ้อยตอไปหมดเลย
ครับ
เพราะว่ามันจะได้ความหวานได้อะไรอะไรแต่ว่าอ้อยใหม่นี่ความหวานมันจะขึ้นช้า
ครับ
ถ้าไม่ครบขวบปีจริงๆความหวานมันก็จะไม่ได้
อ๋อที่เขาบอกมีค่าความหวานให้นั่นแหละครับโอ้ มันคือยังไงครับค่าความหวานเนี่ย
PCS ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ผม
PCS ที่เพิ่มจากโรงงาน
ครับ ที่ผมเคยเห็นอย่างท่าน รองเด่นเนาะท่านอดีตท่านรองนายกแกบอกว่าค่าความหวานเนี่ยมัน ได้ปีละหลายล้านเนี่ยก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับที่เขาได้กันโอ้
ค่ะ
นอกจากเราขายได้ตันละพันสองพันพันกว่าบาทแล้วก็ได้ตรงนี้เข้าไปด้วย
ค่ะ
โอ้ครับ เนี่ยผมก็ยังห่วงเรื่องพายุเรื่องฝนเนี่ยครับ เออ